สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พามาดูบอนสีนะคะ ที่มีความสมบูรณ์ใบใหญ่ๆ สีสดๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็ สำหรับคนที่ปลูกบอนสีนะคะ ก็จะมีถาดรองนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าฝนไม่ต้องใช้ถาดรองก็ได้นะคะเพื่อนๆถาดรองแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเป็นแบบขันนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ เราเทน้ำออกหมดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนจะตกได้บ่อยนะคะ ก็ไม่ต้องไปใช้ถาดรองได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าฝนทิ้งช่วงนะคะ ก็สามารถใช้สายยางนะคะ ฉีดพ่นไปตามต้นบอนหรือว่ากระถางบอนสีของเราได้เลยค่ะ ถาดรองนะคะ ถาดรองกระถางบอนสีนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ทุกคน มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เกิดจากข้อเสียของถาดรองน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีนางเก้าสุริยานะคะ เคยประสบปัญหาจากถาดรองน้ำมาแล้วนะคะ ทุกคน ปัญหาก็มีอยู่ว่านะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เรานำถาดนะคะมารองน้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็เผอิญว่าไปเจอแสงแดดนะคะ เป็นแดดเลยนะคะทำให้น้ำที่อยู่ในถาดรองนะคะ เกิดอาการร้อนนะคะ แล้วส่งผลต่อรากระบบรากเลยนะคะทำให้บอนสีของเราต้นนี้นะคะ ต้นนี้เลยนะคะ เกิดระบบรากเน่านะคะ เพราะว่าน้ำที่รอนะคะ ร้อนนะคะ ทุกคน ส่งผลให้รากเน่านะคะ แล้วก็นางนะคะ ทิ้งใบไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยทำการรื้อดินดูค่ะทุกคน ปรากฏว่านะคะ หัวเริ่มเน่าแล้วนะคะ ทุกคนรากไม่มีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เรารื้อดินทิ้งหมดเลยนะคะสำหรับการแก้ปัญหานะคะ ถ้าเพื่อนๆประสบปัญหาแบบนี้นะคะ เกิดอาการรากเน่าหัวเน่านะคะรื้อดินออกให้หมดเลยนะคะรื้อดินแล้วก็ทำความสะอาดหัวให้สะอาดนะคะ ล้างส่วนที่เน่านะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ แล้วทำการผึ่งเอาไว้นะคะ สัก1วันนะคะเพื่อนอย่าเพิ่งปลูกเลยนะคะ ต้องนำหัวนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งลมนะคะ ให้แห้งสัก1วันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปปลูกปกติได้เลยค่ะนี่นะคะ ประมาณ2เดือนนะคะ จากที่ว่า เกิดปัญหานะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ นางฟื้นแล้วนะคะ ตอนนั้นเป็นหัวนะคะ หัวก็ค่อนข้างปานกลางนะคะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก แล้วก็มีลูกน้อยๆแบบนี้นะคะ แตกมาประมาณ 3-4 ต้นนะคะ บางหัวนะคะก็เน่าไปนะคะ ก็ไม่ฟื้น แต่บางหัวนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เรามาปลูกพร้อมแม่เขานะคะ ตอนนี้งอกแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะรอดมาทั้งหมด4หัวนะคะ1หัวใหญ่กับ2-3หัวเล็กนะคะ ทุกคนนี่นางกาวสุริยาเรานะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆนะคะ ประสบปัญหาแบบนี้นะคะทำการรื้อดินเลยนะคะเพื่อนๆอย่ารอช้านะคะ ควรจะรื้อดินนะคะรื้อดินทำความสะอาดหัวนะคะ ตัดรากเน่าออกให้หมดเลยนะคะ ผึ่งนะคะ ผึ่งลมให้แห้ง1วันนะคะ แล้วก็นำมาปลูกปกติได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ ตอนที่เราปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกใหม่อย่าเพิ่งนำกระถางนะคะ ไปแช่น้ำควรปลูกแล้วก็รดน้ำปกตินะคะ ทุกคน นี่ข้อแก้ไขนะคะสำหรับบอนสีที่เกิดอาการรากเน่าหรือว่าหัวเน่าที่เกิดจากอาการร้อนนะคะ เกิดอาการจากน้ำที่ร้อนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถรื้อดินล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ นี่นางกาวสุริยาเรารอดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มกัดสีสวยๆแบบหวานๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับถาดรองน้ำนะคะ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ก็งดไม่ต้องใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็สมควรที่ต้องมีแต่ว่าควรจะตั้งในที่ร่มหรือว่าแดดลำไรแดดช่วงเช้าอันนี้อยู่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแดดที่จัดๆแสงแดดกระทบมาที่ต้นและน้ำที่เราหล่อกระถางไว้แบบนี้นะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ และเวลาน้ำร้อนนะคะ ก็จะทำให้ระบบรากและหัวของเขานะคะ เน่านะคะ ทุกคนข้อเสียของเขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้อดีนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะสำหรับถาดรองน้ำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ การวาง กระถางบอนสีในถาดนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เพื่อนๆก็ ลองดูนะคะ ว่าถ้าถาดรองน้ำเราไปเจอแสงแดดมากเกินไป ก็ควรจะย้ายที่หรือว่า นำถาดรองน้ำออกได้เลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ